สวัสดีครับสวัสดีครับมา ตอนนี้กลางวันผมอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะครับท่านใดที่สนใจรถสวยๆนะครับเรียนเชิญเข้ามาชมรถพร้อมรับโปรโมชั่นนะครับในแคมเปญยานน้อยโชว์ได้เลยนะครับได้เลยนะฮะบอกเลยว่าดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 1.69 นะครับแล้วมีส่วนลดพิเศษให้อีกนะครับแถมแพ็กเกจรับการซ่อมศูนย์ให้ด้วยนะครับอย่างคันนี้นะฮะ บอกเลยว่าถ้าใช้ 0% 12 เดือนนะครับผ่อนแค่ 9,000 บาทปีแรกนะครับ ตัวนี้เป็นตัว C-HR นะครับตัวท็อปนะครับเป็นตัว High มี Navigator เป็นไฮบริดแล้วนะครับ เป็นไฮบริดแล้ว แล้ว Toyota นะครับเขาการันตีเรื่องแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ10 ปีอยู่แล้วนะฮะ พี่ใช้ไป6 ปีกว่านะครับ ตัวนี้ปี 2018 นะครับตัว High นะครับ นี่รถสวยมากนะครับ ไมล์หลักหมื่นนะไมล์หลักหมื่นนะครับ มาดูตั้งแต่ฝากระโปรงเลยนะครับริ้วรอยไม่มีนะครับไม่มีเลยนะครับสีสันเต็มนะครับ หน้ากระจังนะฮะ สวยๆเลยนะครับไม่มีริ้วรอยนะกันชนหน้านะครับเรียบร้อยเลยนะครับ ไม่มีสะเก็ดหินด้วยนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับเซ็นเซอร์รอบคันไฟตัดหมอกไม่มีแตกนะ ไฟสวยโคมไฟสวยเลยนะครับโปรเจคเตอร์นะครับ LED ตัว daytime ครบหมด นี่ล้อแม็กเดิมนะครับล้อแม็กเดิมยางนะครับปลายปี 2019 คือยางสภาพสวยอยู่เลยนะครับอันนี้ยางชุด 2 แล้วนะครับ ยางสวยแม็กสวยนะครับไม่มีเบียดฟุตบาทนะฮะสีสันเต็มสีเทาด้วยนะครับสีเทาด้วยนะครับ C-HR มีหลายรุ่นนะฮะมีตั้งแต่เบนซินล้วนนะครับ มีตัว low ตัว mid นะครับเบนซินแล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นตัวไฮบริดก็มีตัว mid กับตัว high ตัว high คือตัวท็อปสุดเลยนะครับ คันนี้คือตัวท็อปสุดเลย นะครับสวัสดีทั้ง10คนดูนะครับ มากระจกมองข้างนะครับสวยๆเลยนะครับ มีรอยขนแมวเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมขัดเคลือบให้นะรอยขนแมวหายหมดแน่นอนนะครับ ตัวนี้เขาใส่ตัว ถาดถ้วยมือจับครอบมือจับมานะครับถ้วยมือดึงครอบมือจับ นะครับ เป็นตัว keyless ภายในสวยๆเลยนะครับ นี่ภายในสวยเลย C-HR เป็นรถที่ประหยัดนะครับแล้วก็ ผมว่ารูปลักษณ์รูปทรงแบบทันสมัยดูล้ำนะฮะดูล้ำออปชั่นครบนะครับประหยัดด้วยนะฮะ ค่าใช้ 0% 12 เดือนนะครับ แล้วก็ ส่วนลดอีก 20,000 บาทด้วยและเดี๋ยวคันนี้นะครับผมแถมแพ็กเกจรับการซ่อมศูนย์ให้อีก2 ปี สิ่งที่พี่ได้นะ 20,000 บาท แพ็กเกจรับการซ่อมศูนย์ให้อีก2 ปีนะครับแล้วก็ถ้าพี่เอาเงื่อนไข 0% 2 เดือนก็ได้หรือว่าพี่เอาดอกเบี้ยที่แบบถูกที่สุดแล้วแบบผ่อนทีเดียวก็ได้เข้ามาเลือกชมต้องการแบบไหนจัดให้นะครับ นะอันนี้แผ่นเพจนะครับ แผ่นเพจหัวนุ่งหัวน็อตนะครับไม่มีขยับเลยสวยงามนะครับสวยงามมาก นี่ รูปลักษณ์เขาแบบ ล้ำมาพี่มา ดูสวยนะครับไฟท้าย LED นะครับสวยมากนะครับตัวไฮบริดด้วยตัวนี้มี Navigator ตัวท็อปเลยนะครับสีเทา นี่ เป็นแนว5ประตูนะครับหัวนน็อตไม่มีขยับนะครับมีถาดด้วยนะครับ แล้วก็มีถาด นี่ด้วย นะครับแล้วพี่ดูถ้าเป็นรถแนว5ประตูนะครับเหมือนที่ผมแนะนำครับพี่ต้องดูด้านหลังนะฮะ นี่ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับบางทีเจอเจ้าของคนเดิมนะครับเขาใส่ของแบบไม่ดูแลรักษาไม่ได้เป็นรอยนะครับอันนี้สวยงามนะครับอาร์คเอิร์กเดิมหมดนะครับ อาร์คเดิมหมดเลยนะครับ นะ นี่ ไฮบริดนะครับสวยงามมากนะครับไฟสวยเลยนะครับโคมไฟสวยเลยไม่มีริ้วรอยนะครับ สวยงามเลยลองชิดนะลองชิดเลยนะครับ ดอกยางสวย นะครับ แถม 20,000 นะครับแพ็กเกจรับการซ่อมศูนย์ให้อีก2ปีนะครับพร้อมรับดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับ บางท่านอยากได้ขับฟรี90วันเลือกได้ครับหรือว่าอยากเอาเป็นแบบ 0% 2 เดือนจัดให้ครับ ของเราได้แพ็กเกจแบบพรีเมียมด้วยนะครับ ลองมาฟังเงื่อนไขก่อนนะครับผม choice ผมเยอะมากนะครับหรือว่าชั่วโมงนี้คือท่านใดที่อยากได้ดอกเบี้ย 1.69 นะครับรีบเลยรีบเลยถึงวันที่16 นี้เท่านั้นครับสำหรับแคมเปญงานมอเตอร์โชว์ไม่ว่าซื้อในงานหรือว่าซื้อนอกงานนะครับได้แน่นอนนะครับผมจัดให้นะครับ นี่สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ ตัวไฮด้วยนะครับ เดี๋ยวแถมแพ็กเกจรับงานซ่อมศูนย์ให้2ปีนะครับจะได้ หายห่วงนะครับซ่อมศูนย์นะครับไม่ใช่ซ่อมอู่นอก นี่คอนโซลสวยเลยนะครับ คอนโซลสวยเลยนะครับ หน้าจอมีใน เลือกภาษาก่อนภาษาอะไร
ภาษาไทยก็ได้ค่ะ
ไม่มีภาษาพม่า
ไม่มี
อ๋อ ไทยนะ นะครับเปิดแนว นี่นะครับ มี Navigator ด้วยนะครับ คือถ้าสมมติว่าตัว High จะต่างกับตัว Mid นะครับ มีอยู่ 3 จุดนะฮะ มีอยู่ 3 จุดมีเน่นะครับ แล้วก็กระจกมองข้างต้องจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรที่ปรับแสงเนาะ ถ้าสมมติว่าเป็นตัว Mid จะไม่มีนะครับ เป็นกระจกมองข้างธรรมดา เอ้ยกระจกมองหลังธรรมดาขอโทษทีนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างไฟปิดประตู นะครับ จะมีเซ็นเซอร์อัพ นี่เซ็นเซอร์ที่เปลี่ยนเลนนะครับ เวลาใครแซงมาด้านข้าง คือมันจะมีไฟเตือนนะครับ เห็นไหม เห็นเนาะ เห็น เปิดดิ นะครับ นะ สวยมากนะครับแอร์ออโต้นะครับ คอนโซลกลางสวยเลยนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ แล้วราคาไม่แพงนะ ผมตั้ง 745 พี่ส่วนลด 20,000 นะครับ เหลือแค่ 725 ผมแถมแพ็กเกจและมันซ่อมศูนย์ให้อีก 2 ปี แล้วพี่เอา 0% 12 เดือนไปก็ได้ หรือว่าพี่เอาแบบดอกเบี้ยที่แบบ 7 ปี 3 บาทกว่าอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจัดให้ออกรถ0 บาทได้เลยนะครับ นะ บริการส่งฟรีทั่วไทยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ เพดานสวยนะครับ เพดานไม่มีเจิมเลยนะครับ เพดานสวยมาก ไม่มีเจิมนะครับ นี่เพดานสวยเลยสีดำนะครับ สวยงามนะฮะ ซื้อรถที่นี่อุปกรณ์ทุกอย่างต้องใช้ได้นะครับ ต้องใช้ได้ นะครับ นะครับ สวยงามนะฮะ นี่เบาะด้านหลังกว้างประหยัดด้วยนะครับ ประหยัดด้วยนะครับ ประหยัดด้วยนะฮะ นะ ดูไอ้พวงมาลัยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ไมล์หลักหมื่นนะครับ ไมล์หลักหมื่น นะครับ ไมล์สวย ดูแผงประตูด้านข้าง ปุ่มเปิงอะไรไม่มีลอกนะครับ ไม่มีลอก นะครับ ถ้าสมมติว่าพี่เอาโปรเป็นส่วนลดนะครับ ไม่เอาเงินสดกลับบ้านนะครับ เป็นส่วนลด แล้วพี่แบบเอาดอกเบี้ยถูกเลยนะครับ จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 11,800 นะครับ 11,800 นะครับ เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ แต่ถ้า0% 12 เดือน ปีแรกพี่ผ่อนประมาณ 9,000 นะครับ ปีต่อไปก็ผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 นะครับ มา รถสวยเดิมนะครับ ประวัติศูนย์นะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ นี่ด้านหลังนะครับเบาะด้านหลัง เบาะ คือ ฟองน้ำแน่นเลยนะครับ แล้วแบบไม่มีริ้วรอยด้วยนะครับสวยมากนะครับแล้วก็ดอกเบาะของชัดมากเลยอันนี้เป็นกาบเป็นอะไรเนี่ย นะครับ สวยมากนะครับสวยมากเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากนะครับแล้วขับดีด้วยแล้วก็รูปลักษณ์นี้ดูทันสมัยมากนะฮะเอาตรงเลยพี่ใช้อีก10 ปีผมยังคิดไม่ออกเลยว่าจะมีแบรนด์ไหนที่แบบมีรูปลักษณ์ทันสมัยขนาดนี้ไหมนะฮะ สวยงามจริงๆนะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเป็นตัวไฮบริดแล้วนะครับชั่วโมงนี้นะครับอะไรที่ save ได้ save นะครับ นะสำหรับโปรโมชั่นนะครับ เข้ามาพี่ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับจะเอาเงื่อนไขไหนขอให้บอกนะครับ 0% 2 เดือนก็ได้ปีแรกแบบผ่อนสบายเลยปีต่อไปก็ขยับขึ้นมาอีกหน่อยนะครับคือดอกเบี้ย 0% ของ 12 เดือนของผมบอกเลยว่าผมแตกต่างจากที่อื่นนะโดย คือเดือนที่13อ่ะผมยังใช้ดอกเบี้ยพิเศษอยู่โดยปกติอ่ะถ้าเป็นทั่วไปใช้คำว่าทั่วไปดีกว่านะครับทั่วไปอ่ะดอกเดือนที่3อ่ะค่างวดจะโดดมากดอกเบี้ยแพงนะครับแต่ของ AKCAR เราได้ดอกเบี้ยพิเศษเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ C-HR สวยๆนะครับประหยัดน้ำมันไฮบริดตัว High นะครับ รับเงินสด 20,000 บาทนะครับแพ็กเกจรับงานซ่อมศูนย์ให้อีก2 ปีนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับเดี๋ยวบริการล็อกเลขให้ฟรีด้วยก่อนส่งมอบรถทุกคันนะครับผมเอารถเข้าศูนย์บริการชั้นนำนะครับมีใบเสร็จโชว์ให้ดูเลยเช็คความพร้อมเช็คระยะให้นะครับแล้วก็มี call center ช่วยเหลือฉุกเฉินแบบพรีเมียมแพ็กเกจให้พี่ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจเข้ามาทดลองขับหรือว่าเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะครับหรือว่าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับทักแอดมินมาเดี๋ยวเรามีที่ปรึกษาการขายนะครับมืออาชีพรีวิวให้ละเอียดอีกทีนะครับเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะครับที่งานมอเตอร์โชว์นะครับเดี๋ยวพอดีผมเอารถไปลงใหม่ จองมาพวกก็เอารถออกมานะครับแล้วก็เอารถเข้าไปประมาณ3ยี่ห้อ3คันเดี๋ยวไปติดตามนะครับว่ามีรถอะไรเข้าไปบ้างนะครับเดี๋ยวตอนเย็นสักช่วงเย็นนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับครับผม อ่ะสวัสดีครับ